ย่านเชลซีมันเป็นโรงงานเก่า ซึ่งพื้นมันจะดำๆคลักๆอย่างนี้แหละ มันเกิดจากการที่มันใช้งานกันมาหลักร้อยปีอ่ะ
อืม
ก็เลยบอกช่างว่าอยากได้พื้นเหมือน เหมือนที่เชลซีอะครับ
อ้าว
โอ้โห
คือช่างต้องบินไปนิวยอร์กเพื่อไปดูงานนิวยอร์ก
ก็เลยติดต่อเพื่อนที่นิวยอร์กบอกเฮ้ยมึงถ่ายวิดีโอถ่ายรูปจ่อจอพื้นมาให้หน่อยได้ไหมก็มาเปิดให้ช่างดู ก็เลยได้คำตอบว่ามันคือการใช้เรซินกับ hardener ผสมกัน แล้วก็ผสมสีดำแต่ต้องไม่ดำสนิทเพื่อให้มันเกิดความอย่างเงี้ยเห็นไหม
เอาละลึกละเริ่มลึกละอันนี้เป็นทางช่างแล้วต้องเป็นทางช่างเขาจะรู้
อ่าเข้มแต่ไม่ดำ
อ่าความยากของ
ว่าให้มัน
Industrial loft คือการทำเสร็จใหม่แต่ต้องดูเก่า
อืม
เหมือนพวกไอ้พวกสนิมพวกเนี้ย
นี่ก็ทำหมดเลย
มันต้องใช้วิธีการของการเจียเอาเอาสารเคลือบเหล็กออก เสร็จแล้วก็เอาไอ้พวกน้ำอัดลมทา
เพื่อให้เร่งให้มันสนิมเร็วๆพอมันขึ้นสนิมปุ๊บก็ต้องเช็ดสนิมออกแล้วก็เคลือบแลกเกอร์ทันที
ทันที ช่างชุดนี้ไปทำงานบ้านอื่นนี่โดนด่าชิบหายเลยนะเพราะ
โดนด่า
หลังๆนะไม่เอาเนียบแล้ว
ช่างบอก คุณจะเอาสไตล์นิวยอร์กแบบไหนฉันไปมาทั่วแล้วเชลซีบรุกลินดัมโบสตรีทไปหมดแล้ว
เชลซีอ่ะบรุกลินอ่ะ นี่งานน้าเนี่ยยากกว่างานบ้านเนียบอีกจะบอกให้
อันนี้เป็นสไตล์
เนี่ยเนี่ยนะมันมันมันมีความยากตรงนี้
มีราคาถ้าพูดขนาดเนี้ย
ล้านไหมล้านไหมพื้น
พื้นโอ้ไม่ถึงมันจะต้องคิดเรื่องของมูลค่ากระเบื้องที่ทิ้งไป
น้ำยงน้ำยา
การอุดรูน้ำยาในการเคลือบก็น่าจะหลายแสนอยู่มั้งน่าจะ
อืม
ห้าไหมห้าไป
น่าจะน่าจะ
โอ้ต้องมี
อ่ะตีกลมๆก็ห้า
หลายแสนอยู่